เพื่อไทยเนี่ยแสดงให้เห็นว่าจุดยืนไม่คงเส้นคงวาพลิกไปพลิกมาได้ตามสถานการณ์ก็
อ๋อ
เหมือนจิ้งจกเปลี่ยนสีนะ
<laughs> คุณชัยเกษมไม่ได้รับบทบาทหน้าที่อะไรเลยทั้งในตัวรัฐบาลไม่ได้เป็นรองนายกไม่ได้รับการมอบหมายให้ทำงานสำคัญใดๆทั้งสิ้น
อืม ไร้ตัวตน
เหมือนกับหายไปจากเวทีทางการเมือง
ครับ หนึ่งกันยาดีเดย์แน่นอนรู้แน่นอนว่าเขาจะจับมือใคร
ครับ ครับใช่
วันนี้ซึ่งณขณะนี้เดี๋ยวเราต้องมากันวิเคราะห์แล้วครับอาจารย์ครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาจะเลือกใครกันแน่
อ่าฮะ
แดงหรือน้ำเงิน
คือถ้าเราดูเนี่ยหนึ่งเนี่ยก็ต้องดูว่า จุดยืน
ครับ
ของทั้งสองพรรคเนี่ยเป็นยังไงนะ
อืม
จุดยืนของทั้งสองพรรคเนี่ย
ครับ
กรณีพรรค ภูมิใจไทย เขาก็มีจุดยืนอนุรักษ์นิยมที่เข้มข้นนะ
ครับ
แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญนะ
อืม อืม
แล้วก็มีช่วงเวลาที่พยายามที่จะถ่วงรั้งการแก้ไขกฎหมายประชามติก็
ครับ
อืม
เรียกได้ว่าประกาศชัดในเรื่องนี้
ครับ
ค่ะ
อ่า
แต่คราวนี้เพื่อไทยล่ะจุดยืนเรื่องเพื่อไทยเนี่ยตอนหาเสียงแล้วก็ตอนเป็นฝ่ายค้านสมัยพลเอกประยุทธ์โอ้สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบเข้มข้นเลย
ค่ะ เออ ค่ะ
มาจริงจังเลยตอนนั้น
นะ มาจริงจังมาก
ครับ
แต่พอเป็นรัฐบาลแกพลิกเลย
นั่นน่ะสิ
นะพยายามจะยืดเยื้อ delay ใช้ delay tactic ก็แปลว่าอันนี้ไม่ค่อยตรงไปตรงมานะ
ครับจะบอกว่าหักหลังได้ไหมฮะ
ก็ คือแสดงให้เห็นว่า จุดยืนไม่คงเส้นคงวาพลิกไปพลิกมาได้ตามสถานการณ์
อ๋อ อืม
ก็
เหมือนจิ้งจกเปลี่ยนสีนะ จิ้งจกเปลี่ยนสีได้ไหมจ๊ะ
<laughs>
ใช้แบบนี้ได้ป่ะ
ก็เป็นไปได้เพราะว่าจิ้งจกมันก็ถ้าผนังขาวมันก็สีขาวใช่ไหมถ้าผนัง
ก็สีขาว
ครับ
ดำก็สีดำนะ
ไปเกาะขอนไม้ก็สีขอนไม้เลยอ่ะ
ใช่ใช่ทีนี้คนลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าใครจะไปคบด้วยก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะ
ถูกครับ
ใครจะคบด้วยต้องระมัดระวังไว้ให้ดีอันนี้อาจารย์เตือนพรรคไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
เตือนทั่วไป
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้กรณีสมมติว่าเลือกเพื่อไทยก่อน
อ่ะ
คือเพื่อไทยตอนนี้เนี่ยคือคะแนนนิยมของเขาเนี่ยตกต่ำมาก
ลดหวบ
โอ้และความชอบธรรมเนี่ยก็แทบไม่มี ไม่หลงเหลืออยู่นะ
ค่ะ
ศูนย์เลยเหรอฮะอาจารย์จะบอกว่าเหลือศูนย์
ในแง่ ก็ล่าสุดที่เขาทำที่นิดาโพลทำเนี่ยก็เหลือ 4%
โอ้โห
ความนิยมนะคะ
ความนิยม
ไกล
อ๋อความนิยมเหรอ
นะ ว่าคนก็ไม่เชื่อ
กับ
วันพอคนไม่เชื่อเนี่ย มันบริหารประเทศต่อไปก็ยากนะ
อาจารย์จะบอกว่าถ้าลงเรือลำเดียวกันเนี่ยเรืออาจจะเป๋ถึงขนาดที่มันล่มได้
ใช่
คุณผู้ชมเราก็รอจับตานะว่าพรรคประชาชนจะไปทางไหนจะไปภูมิใจไทยก็ดันคุณอนุทินเป็นนายก
ครับ
อืม
หรือจะไปเพื่อไทยก็ดันคุณชัยเกษมถูกไหมคะถ้าเป็นคุณอนุทินเป็นนายก
อืม
มันจะเป็นยังไงคะในมุมอาจารย์
คืออย่างแรกก็คือว่า เงื่อนไขของพรรคประชาชนก็คือ4เดือนต้องยุบสภา
ครับ
4เดือนนับจากอะไรนับจากที่เขาแถลง
ค่ะ
นโยบายต่อสภาก็ต้องยุบสภา
อืม
รัฐมนตรีรัฐบาลเนี่ยจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะทีนี้รัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยจะทำอะไรบ้างก็คือหนึ่งเนี่ยก็บริหารงานประจำ
ครับ
บริหารงานประจำทำอะไร ก็ยกย้ายได้
ค่ะ
นะแล้วก็ทำโครงการที่มีอยู่ได้
อืม
แต่จะทำกฎหมาย ยาก คือ4 เดือนเนี่ยมันยังไงก็
ไม่ทันไหมฮะ
รัฐบาลไม่สามารถผลักดันกฎหมายอะไรอยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นคุณอนุทินเองมันมีสิ่งไหนที่น่าเป็นห่วงไหมครับเพราะเห็นบอกว่าจะโดนเช็คบินเยอะเลย
การเช็คบิลก็ใช้เวลา แล้วก็ถ้าเช็คบิลอนุทินเนี่ยโดยโครงสร้างอำนาจที่เป็นอยู่เนี่ยมันช้า
ครับ
อืม
<laughs> เพราะงั้นเนี่ย4 เดือนเนี่ยแกก็คงยังอยู่นั่นแหละ <laughs> ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ ยังไปเรื่อยๆ
ก่อนที่จะยุบสภานะก็คงจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นอีกฝั่งหนึ่งเลยครับถ้าเป็นคุณชัยเกษมล่ะครับเพราะเขาก็หลายคนบอกแล้วโดยเฉพาะกลุ่มมวลชนเองก็บอกว่าคุณยังเป็นหุ่นเชิดอยู่อ่ะมีอะไรน่า
เออ
คือคุณชัยเกษมเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกัน
ห่วงไหมฮะ
ในแง่ของการที่จะตัดสินใจ แต่ว่าปัญหาของคุณชัยเกษมเนี่ยมันจะซับซ้อนกว่าคุณอนุทินนิดหนึ่งสมมติว่าคุณชัยเกษมเนี่ยยอมรับปาก
ครับ
พรรคประชาชนว่าจะยุบสภาแต่เกิดคนข้างหลังบอกว่าอย่ายุบ
อืม
ทำไง
แล้วเสียงของคนข้างหลังมันหนักแน่นกว่าอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
เออ
เพราะงั้นเนี่ยคือคุณชัยเกษมเนี่ยอาจจะไว้ใจได้นะแต่ว่าคนข้างหลังเนี่ยเราไม่รู้เพราะว่าแกก็แพรวๆนะแพรวๆเพราะงั้นเนี่ยแล้วก็ตัวของคุณชัยเกษมเองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะมีอำนาจในการตัดสินใจไม่เหมือนกับพรรคภูมิใจไทย
ครับ ก็นั่นน่ะสิครับ เบ็ดเสร็จเลยถูกไหมฮะ
ที่คุณเนวินโทษคุณอนุทินเนี่ย
คุณอนุทิน
บ้านใหญ่ บ้านใหญ่อาจารย์คือทุกคนเข้าใจกันแบบนี้เอาจริง
ที่คุณอนุทินถึงแม้ว่าจะมีคุณเนวินอยู่เบื้องหลังแต่ว่าการตัดสินใจสำคัญเนี่ยเขาก็ให้เกียรติคุณอนุทินในการที่จะตัดสินใจนะเพราะงั้นเนี่ยก็คือหมายความว่าคุณอนุทินเนี่ยก็เป็นตัวจริง
เอออ่ะ ค่ะ เออ
ครับ
มากกว่าคุณชัยเกษม
อาจารย์จะบอกว่าคุณชัยเกษมเป็นคนที่ไม่สามารถมีปากมีเสียงได้เหรอฮะ
ก็ดูที่ผ่านมาสิ
ครับ
ดูที่ผ่านมาก็คือว่าคุณชัยเกษมไม่ได้รับบทบาทหน้าที่อะไรเลยทั้งในตัวรัฐบาลไม่ได้เป็นรองนายกไม่ได้รับการมอบหมายให้ทำงานสำคัญใดๆทั้งสิ้น
ไร้ตัวตน
เหมือนกับหายไปจากเวทีการเมือง
ครับ
นะแล้วก็มีอยู่ติ่งอยู่นิดเดียวก็คือเป็นแคนดิเดต
อืม
นายกตอนที่เขาไปเจรจาเขาก็ไม่ได้คิดถึงคุณชัยเกษมสักหน่อย
อืม
<laughs> คุณชัยเกษมก็ไม่อยู่
ช่างน่าน้อยใจนัก
แต่เห็นมีภาพตีกอล์ฟอะไรโผล่มาอีกอะ
อันนั้นก็เป็นการแสดงในช่วงนั้นไงว่า
ครับอาจารย์บอกว่าเป็นการแสดง
ตัวเองยังแข็งแรง
แสดง
เดี๋ยว
แสดงให้เห็นว่าสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงพร้อมที่จะเป็น
ยังดีอยู่ยังแข็งแรงนะ
อ๋อ
นายกก็เป็นนายกเนี่ยใครมันก็อยากเป็นใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีข้อครหาเรื่องสุขภาพก็ต้องบอกให้สาธารณชนเห็นว่าผมเนี่ยไม่มีปัญหายังแข็งแรงตีกอล์ฟได้
ครับ
นะพร้อมที่จะเป็นอันนี้ผมก็เข้าใจนะผมว่าบางคนเนี่ยเขาก็อยากให้ ทางพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยจับมือกัน
ครับ
เออ
นะเพื่อนรอบๆข้างผมหลายคนเนี่ยเขาก็คิดอย่างนั้นเขาก็มองว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะกลับตัวกลับใจแล้วก็
ได้เหรอครับ
มาร่วมกันขับเคลื่อนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่ผมว่าผมก็เลยบอกเอ๊ะฝันไปหรือเปล่าวะ
มีเพลงลอยมาในหัวเลยอ่ะ
เพลงอะไรครับเพลงอะไร
อยากกับตัวกับใจไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ แต่ทีนี้อาจารย์พออาจารย์วิเคราะห์มาถึงตรงนี้นะพอเราฟังแล้วอ่ะมันเป็นไปได้ว่าตอนนี้ทั้งน้ำเงินจะหนุนน้ำเงินหรือจะหนุนแดง
นะ ครับ อืม
หรือ
ยังไงฮะ
มันเป็นไปได้ไหมคะ
ทางเลือกที่ 3 เหรอ
ไม่หนุนใครเลยเพราะเราเจ็บตรงจับสัญญาณจากสมาชิกของพรรคประชาชนบางคนยังบอกเนี่ยอย่างคุณไอรัชนกเนี่ยบอกว่าเจ็บทุกทางเลือกตรงไหนก็เจ็บทุกทางหรือแม้กระทั่งสสกทมอย่างคุณณัชชาเนี่ยก็โพสต์บอกว่าคิดไม่ตกเพราะว่าถ้าหนุนไปก็กลัวบางคนจะพลิกลิ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่
ฉีก MOU
ฮะ
เป็นไปได้ไหมคะว่า ประชาชนจะไม่เลือกใครเลยพรรคประชาชนจะไม่เลือกใครเลยมันจะเกิดสุญญากาศ
เอาอย่างนี้ก่อน สมมุติว่าวันนี้เนี่ยเขาประกาศว่า หนุนภูมิใจไทย
ครับ
นะ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าซึ่งเราจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะว่าเย็นนี้หรือว่าพรุ่งนี้เนี่ย ทางพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมเนี่ยจะทูลเกล้ายุบสภาหรือไม่ นะอันนี้ต้องจับตาดูเลยเพราะว่าวันนี้คุณสรวงศ์บอกมาแล้วนี่ว่าจะทูลเกล้า
ครับ
ค่ะ
ยุบสภานะเพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นไพ่ไม้เด็ดของทางเพื่อไทยที่เขาไม่อยากให้อำนาจรัฐเนี่ยไปอยู่ที่มือภูมิใจไทย เพราะไม้เด็ดอันนี้เนี่ยเขาก็ แสดงออกมานะซึ่งแสดงออกมาแบบนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยนะเอ๊ะมันทำได้หรือเปล่า
ค่ะ อืม
อ่า
นะอย่างคุณบวรศักดิ์ปรมาจารย์ทางกฎหมายก็บอกว่าไม่ได้
ค่ะ
ครับ
หรือกฤษฎีกาเลขากฤษฎีกาก็บอกไม่ได้นะ
อ่า
อ่า
เพราะงั้นเนี่ยพอเสนอไปเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาก็ได้
อ๋
นะเพราะอาจจะไม่ได้ยุบก็ได้นะหรืออาจจะได้ยุบก็ได้ก็อันนี้ก็เรายัง
อ
ไม่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ได้อย่างแน่นอนว่า ผลลัพธ์จะออกมายังไงแต่ว่าเขามีอำนาจในการเสนอนะอำนาจในการเสนอมี
ค่ะ
ทีนี้สมมุติว่าเขาไม่ยุบนะพอเขาไม่ยุบเนี่ยแล้วก็พรรค ประชาชนบอกว่าจะไม่โหวตใคร
ครับ
นะประกาศว่าไม่โหวตใครเพราะถ้าประกาศว่าไม่โหวตใครเนี่ยเขาก็คงจะไม่ยุบ
ค่ะ
นะ ไม่โหวตใครมันก็จะล็อกอยู่ ชัยเกษมก็เป็นไม่ได้
ครับ
อนุทินก็เป็นไม่ได้นะ
ไม่ได้อีก ครับ
มันก็จะมีปมประเด็นปัญหาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเสนอไปแล้วเนี่ย
อืม
นะเสนอไปแล้ว แล้วก็โหวตสมมุติว่าโหวตไม่ผ่านนะสมมติเสนอคุณอนุทินแล้วก็โหวตไม่ผ่าน อันนี้มีปัญหาทันทีเลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ปัญหาคล้ายกับคุณพิธา
อ่า
คณะ
ว่าเสนอครั้งที่สองไม่ได้
ไม่ได้
เอาเหรอ
อืม
อืม
อันนี้ปัญหาหรือว่าถ้ามีการเสนอคุณชัยเกษมแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็โหวตไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
ก็ เสนอซ้ำไม่ได้
ครับ
มันจะเป็นสุญญากาศไหมคะ
ทีนี้มันก็เหลือใคร
เหลือใคร
สมมุติว่าอันนี้ก็เหลือคุณพีรพันธ์
พิรพันธ์
นี่คือช้อยอื่นจะมาแล้วใช่ไหมฮะมันจะเริ่มปรากฏช้อยอื่นแล้วนะ
เหลือคุณพีรพันธ์แล้วก็เหลือ
ครับ
คุณประยุทธ์
ครับ
แล้วก็เหลือคุณจุรินทร์ได้เหลืออีก3คน
คุณจุรินทร์ได้ไหม อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดปัญหาว่าเฮ้ยพลเอกประยุทธ์ก็ไม่มาเหลือคุณพีรพันธ์ก็ไม่ได้รับการยอมรับ
ครับ
ส่วนคุณจุรินทร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงอ่ะ เพราะโอกาสมันยาก
อ่า
สถานการณ์ก็จะเกิดแบบนั้น
ครับ
ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่พรรคประชาชนก็กังวล
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวจะพอไม่ได้เดี๋ยวมาตรา5มาเลย
ครับ
เสนอคนนอกเข้ามา
นายกคนนอกมาตรา5
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการโหวตก็คือต้องโหวตให้ได้
ครับ
ถ้ามีคุณเสนอชื่อคนอนุทินแล้วเนี่ยถ้า ป้องกันไม่ให้มันไหลไปจนถึง มีการนำเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์มาหรือว่าคนอื่นที่ตามมาตรา5มาคือต้องโหวตให้ได้
ครับ
เสียก่อนอันนี้ก็คือ ปมปัญหาของกฎหมายไทย
มีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์
ผมคิดว่า ตอนนี้เนี่ยทางพรรคประชาชนเขาตัดสินใจอย่างชัดเจนนะ จุดยืนว่าคือเขาไม่อยากให้เกิดสถานการณ์ที่มันไหลไปถึงจุดนั้นอันนี้ก็เขาพูดตอกย้ำคือขณะนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่า
ครับ
พรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้โหวตเพื่อที่จะร่วมรัฐบาลนะเขาไม่ได้โหวตที่จะสนับสนุนให้คุณอนุทินเป็นนายก ที่ถาวรแต่เขาโหวตเพื่อแก้ปัญหาทางตันทางการเมือง
ครับ อ่า
เขาโหวตเพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตยเอาไว้
ครับ
อันนี้คือจุดยืนของเขานั่นเองนะฮะ
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อไทยเองก็วิกฤตเหมือนกันไหมครับเพราะว่าคนก็เริ่มไหลออกไหลออกงูเห่าก็เริ่มโผล่อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงฮะ
โอ้เพื่อไทยเนี่ยก็เป็นเรียกได้ว่าถึงจุดตกต่ำ
กับ
อย่างไม่เคยมีมาก่อน
ฮะ
พอคุณแพทองธารออกไปปั๊บเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือสิ่งที่เราเห็นนะสสก็เริ่มไหล
ใช่
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ส่งผลมาจาก ตัวคลิปนั่นแหละ
อืม
ที่ทำให้คะแนนเสียงของทาง เพื่อไทยเนี่ยในภาคอีสานโดยเฉพาะจังหวัดที่ติดอยู่กับชายแดนกัมพูชาเนี่ยนะ
ครับ
ก็ตกต่ำมากนะคนที่เคยสนับสนุนพรรคเพื่อไทย
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเพราะงั้นเนี่ยเมื่อคนไม่สนับสนุนคุณเป็นสสพรรคเพื่อไทยขืนลงไปก็สอบตก
ตอนนี้จะไม่เอาแล้วนะ ครับ
นะ ดังนั้นเนี่ยจะอยู่ทำไมถ้ายังจะเล่นการเมืองอยู่ก็ต้องไปหาพรรคที่ประชาชนเขาก็ยังตอบรับอยู่
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เกิดอาการไหล เข้าไปสู่พรรคภูมิใจไทยมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ามีเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ยไม่รู้ได้ถึง50เสียงหรือเปล่านะตอนนี้
โอ้ ยโอ้โห
เมื่อก่อนผมประเมินว่าได้100แต่พอเกิดเหตุ กรณีคลิปเสียงเนี่ย 50เสียงไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
ครับ มันเริ่มตั้งแต่ตอนที่แบบ CMOU เลยนะ
ใช้คำว่า ใช้คำว่าถึงวันล่มสลายของเพื่อไทยได้ไหมคะคำนี้
ก็ล่มสลายได้
ครับ
นะในวันนี้ คือตอนที่เราจะเห็น faction หรือว่ากลุ่มย่อยในเพื่อไทยที่จะไปนะ หนึ่งก็คือกลุ่มอีสานใต้กลุ่มโคราชนะกลุ่มเสี่ยแป้งมัน
ครับ อ่า
สอง พวกนกรู้อย่างสมศักดิ์สุริยะ
อ่า
ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว
<laughs> ก็อาจจะหาทางไป
ครับ
สองกลุ่มนี้เนี่ยเป็นสสพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็เกือบ 50-60 เสียงแล้วนะฮะวันสองกลุ่มนี้ไปแล้วก็สสภาคกลาง
ครับ
ต่างๆที่นำโดยสสกาญจนบุรีคุณศักดาเนี่ยก็ไปแล้ว นะฮะเพราะเนี่ยเหลืออยู่จริงๆเนี่ยก็ในขณะ
เออ
นี้ก็น่าจะ 60-70 เสียงก็อาจจะอยู่ประมาณนั้น
น้อยมาก
นะ ก็หายไปครึ่งหนึ่ง
อืม อืมครับ
นะหายไปครึ่งหนึ่ง
มันเอาเรียกว่าเหลือคนที่เป็นแม่เหล็กอ่ะมันถ้าไปอีกเนี่ยไม่เหลือจริงๆเลยนะ
ใช่
อาจารย์มองแบบไม่เหลือจริงๆศูนย์
ใช่
นี่มันเป็นสัญญาณชัดมากโดยเฉพาะในกลุ่มไลน์เพื่อไทยเอง lift lift the group lift the group lift the group อย่างเงี้ยนะอาจารย์
ออกจากกลุ่ม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ
ทีนี้ถ้ามองในมุมของพรรคประชาชนบ้างล่ะคะ
ครับ
คะแนนนิยมมันจะออกมาในรูปแบบไหนถ้าเลือกภูมิใจไทยหรือถ้าจะไปเลือกพรรคเพื่อไทยอาจารย์มองไง
คือการตัดสินใจเลือกครั้งนี้ของพรรคประชาชนนั้นเนี่ยผมคิดว่าจะส่งผลกระทบในทางลบกับทางพรรคประชาชนแน่นอนแต่ว่าจะลบมากหรือลบน้อย
ครับ
นะ เลือกภูมิใจไทยอาจจะลบน้อยกว่า เลือกชัยเกษมแต่ก็ลบอยู่ดี
ลบหน่อย
นะลบอยู่ดี
เนี่ยเจ็บไงที่เขาบอกว่าไปทางไหนก็เจ็บทุกทาง
นะ ใช่ หรือถ้า ไม่เลือกใครและสถานการณ์นำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้น แต่ที่จริงถ้าเป็นกรณีนั้นเนี่ยในท้ายที่สุดภาพรวมเนี่ยมันอาจจะเป็นผลบวกกับ ทางพรรคประชาชน
ครับ
คือหมายความว่าคือถ้าพลเอกประยุทธ์มาหรืออำนาจนอกระบบเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าการเมืองไทยมันถูกครอบงำอีกแล้ว
อ่า
ไม่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นผลบวกกับพรรคประชาชนในระยะยาวมาถึงในจำนวนคะแนนเสียงแต่ว่าเป็นผลเสียต่อระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ที่ทำให้อำนาจนอกระบบเนี่ยเข้ามามีอำนาจในการครอบงำกระบวนการปกติตามรัฐธรรมนูญตามกระบวนการประชาธิปไตย
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ย <coughs> พรรคประชาชนเขาก็ยอมเจ็บ เพื่อที่จะรักษาระบอบเอาไว้
ครับ
แล้วก็อาจจะยอมรับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ค่อยไปอธิบายให้ประชาชนเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมตัดสินใจแบบนั้นในสนามการเลือกตั้ง
ครับถ้าอาจารย์จะบอกว่าประชาชนเปรียบเสมือนเป็นดอกไม้งามท่ามกลางผีเสื้อที่มารุมล้อม แล้ว มีคนแบบมารุมเยอะเลย
ผีเสื้อเหรอผีเสื้อมันดูงดงามไปนะ
เอาเหรอ <laughs> ให้เปรียบเป็นอะไรดีครับ
อาจารย์หนึ่งครับ อาจารย์จะเปรียบเป็นอะไรอ่ะถ้าอาจารย์เปรียบ
อ่ะ
ก็เป็นตัวต่อแล้วกัน
ตัวต่อ
อ๋อเป็นตัวต่อ
มันเป็นแมลงพิษไอ้แมลงพิษอ่ะ
แมลงพิษอ่ะ
เขาเป็นเหมือนอ่ะ
พี่พิษ
ตัวต่อกินเนื้อนะอาจารย์อ่ะเป็นเหมือนก้อนเนื้อ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ให้ตัวต่อมา
อ่าฮะ
รุมเนี้ยเหรอ
ก็เป็นดอกไม้ ตัวต่อไม่กินดอกไม้ไม่กินน้ำหวานแล้วอ๋อ
ไม่กินดีฮะใช่กินเนื้อเป็น
กินเนื้อ
กินเนื้อเหรอ
กินเนื้อสดปะ
กินเนื้อสดด้วย
ซากสัตว์กินไหม
ไม่กิน
โอ
เหรอ
ต้องสดส้ดเท่านั้น
โอ้โหอันนี้โอ้โหร้ายแรง
สดใหม่ <laughs>
อ่ะ
เอาเป็นว่า
อ่ะ
เป็นแมลงที่ไม่ดีแล้วกันว่าผึ้งมันก็ดูดีนะ
เป็นผึ้งเหรอเป็นผึ้งไหม้ ก็ดูดีอีก
ซึ่งก็ยังมีน้ำหวาน
ดูดีอ่าฮะ
อาจารย์จะบอกว่าคนที่มาตอมเนี่ยไม่ดีเลยมันหรือยังไง
ก็คือในสายตาของประชาชนสองพรรคนี้เนี่ย
ครับ
ก็มีอะไรภาพลักษณ์ในเชิงลบอ่ะเพราะว่าเป็นการเมืองแบบเก่าด้วยกันทั้งคู่เป็นพวกบ้านใหญ่
นะ ครับ
เข้าสภาได้ด้วยอาศัยทรัพยากรด้วยเครือข่ายหัวคะแนนแล้วก็เข้ามาแล้วก็ไม่ค่อยรักษาสัญญากับประชาชน
ค่ะ
หาเสียงอย่างทำอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็มีลักษณะเป็นอย่างนี้แล้วก็มีข่าวเรื่องอื้อฉาว หลายก็มีติดชนักทั้งนั้นแหละ ภูมิใจไทยก็มีเรื่องเขากระโดง
ครับ
ค่ะ
นะเพื่อไทยคุณแพทองธารก็มีตั๋ว PN
อืมอืม
แล้วก็เอาพายมันก็ ชนักทั้งนั้นนะเพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าจะเลือกใครเนี่ย
ติดเต็มหลังเลย
มันพอๆกัน